คอกสำหรับผสมไก่นะครับ ลองเชื่อมดูนะครับ ซื้อเครื่องเชื่อมมาลองหัดเชื่อมเองนะครับ มีเครื่องตัดไฟเบอร์นะครับ ก็ไม่เคยเชื่อมเหมือนกันครับ ฝึกเอาฮะ ลองเอา สองชั้นนะครับ วางปุ้งกีได้ 6 อันนะฮะ ก็ 2 ชั้นก็เป็น 12 นะครับ สำหรับวางไข่นะครับ ก็ได้ 12 นะครับ ปุ้งกีวางได้ 12 อัน นี่สองชั้นนะครับ เครื่องเชื่อมนะฮะ เป็นหมวกตัดไฟออโต้นะฮะ เวลาเชื่อมก็จะตัดเองนะ หน้ากากดิจิตอลราคาถูกนะตัวนี้ไม่แพงครับ ปุ้งกีก็ 25 บาทนะ เหล็กเส้นละ 125 บาท
ไม่นานนัก มีชายคนหนึ่ง
สองชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งวางได้ 6 ลังนะครับ
ที่การงานที่มั่นคง
วางปุ้งกีได้ 6 ลังสำหรับ
ชีพได้อย่าง
ขึ้นไปวางไข่นะ
เขารู้สึก
สร้างเองนะ สร้างรังสำหรับให้ไก่
ปลอดภัยสำหรับเขา
นี่
แต่อีกใจหนึ่ง
เป็นคอกผสมนะครับ
ว่า
คอกผสม
ที่เป็นอยู่
ถมด้วยทรายนะ ใช้ทรายถม
ขาดความตื่น
ป้องกันไก่
และเขาอยากที่จะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
ตีนเป็นหนอนนะตีนเป็นหนอนเนี่ยมาปล่อยนี่ก็หายนะครับ ตัวไหนตีนเป็นหนอนนี่ก็จะมาขังปล่อยอยู่ทรายนี้เล้าทราย เดือน 2 เดือนก็หายแล้วครับ แป๊บเดียวตีนบวมตีนเป็นหนอน แป๊บเดียวหาย นี่ก็จะให้ไก่ขึ้นไปไข่